ใครๆก็อยากรวยเพราะความรวยช่วยสร้างวิมานในอากาศให้เป็นความจริงได้ในชาตินี้จนบางครั้งการได้มาซึ่งความร่ำรวยก็ไม่สนแม้แต่วิธีการว่าจะถูกหรือผิดขอแค่ได้สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองเท่านั้นพอแต่หากแม้นมีใครมาขวางทางรวยหรือล่วงรู้แผนลับจับทางรวยมันผู้นั้นต้องโดนเป่าให้พ้นทางเช่นกรณีฆ่าฝังศพสามเณรปื้มวัย 17 ปีพร้อมโบกปูนทับเพื่ออำพรางคดีในวัดวังตะวันตกจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งคดีนี้มีต้นตอมาจากความโลภและผลประโยชน์มหาศาลที่ยากจะปฏิเสธจากกรณีสามเณรปลื้มอายุ 17 ปีบวชอยู่ที่วัดวังตะวันตกตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคมปี 2560 ซึ่งหลังจากพบความผิดปกติทางญาติของสามเณรปลื้มจึงร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราชให้ช่วยติดตามหาตัวสืบสวนสอบสวนผ่านไปประมาณ 5 เดือนจนกระทั่งทราบเบาะแสจากพยานที่ระบุว่าผู้ต้องสงสัยหลุดคำพูดทำนองว่าสามเณรปลื้มถูกฆาตกรรมทำให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วให้การรับสารภาพว่าร่วมกันฆาตกรรมสามเณรปลื้มภายในกุฏิที่พักก่อนนำศพฝังโบกปูนไว้ภายในวัดจากคำรับสารภาพและคำซัดทอดทำให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและยื่นคำร้องขออำนาจศาลพิจารณาออกหมายจับผู้ก่อเหตุโดยหมายจับที่ 167/2560 ให้จับนางสาวปิยฉัตรอรุณสกุลอายุ 40 ปีหมายจับที่ 168/2560 ให้จับนายเด่นชัยภูมินิยมอายุ 36 ปีและหมายจับที่ 169/2560 ลงวันที่ 1 มิถุนายน 2560 ให้จับนายสุริยากุศลสุขอายุ 18 ปีในข้อกล่าวหาว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นถึงแก่ความตายร่วมกันลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายซึ่งหลังจากที่ศาลอนุมัติหมายจับชุดสืบสวนควบคุมตัวผู้ถูกกล่าวหาทั้ง 3 คนโดยนางสาวปิยฉัตรให้การปฏิเสธส่วนนายเด่นชัยและนายสุริยาให้การรับสารภาพ 9 นาฬิกาของวันที่ 2 มิถุนายน 2560 พันตำรวจเอกอดิศักดิ์เทพวันผู้กำกับการสภ.เมืองนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าจะควบคุมตัวผู้ถูกกล่าวหาไปที่วัดเพื่อชี้จุดที่ทำร้ายร่างกายสามเณรปลื้มเสียชีวิตก่อนที่จะนำไปฝังโบกปูนอำพรางคดีในวัดความคืบหน้าของคดีการตรวจสอบประวัติอาชญากรของคนร้ายพบว่านางสาวปิยฉัตรและนายเด่นชัยซึ่งเป็นสามีภรรยาเคยถูกดำเนินคดีเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2558 เวลา 12:15 น.ในพื้นที่ของสภ.เมืองนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นคดีที่บุคคลทั้งสองคนร่วมกันทำร้ายร่างกายพระสงฆ์รูปหนึ่งได้รับบาดเจ็บเหตุเกิดในวัดวังตะวันตกซึ่งเป็นวัดเดียวกับที่ก่อเหตุกับสามเณรปลื้มส่วนนายสุริยาไม่พบประวัติอาชญากรตำรวจเข้าทำการกันพื้นที่บริเวณลานต้นตะเคียนหน้าหอไตรอินทสุวรรณภายในวัดวังตะวันตกเพราะสืบทราบแล้วว่าที่สามเณรปลื้มได้หายตัวไปเมื่อ5 เดือนก่อนเนื่องจากถูกฆ่าแล้วนำศพโบกปูนฝังไว้ในบริเวณดังกล่าวโดยนายเด่นชัยยอมรับสารภาพว่าได้ฆ่าสามเณรปลื้มจริงเมื่อประมาณ5 เดือนก่อนและได้นำศพของสามเณรปลื้มฝังไว้ที่ลานตะเคียนแล้วได้โบกปูนปูพื้นนำพระพุทธรูปมาตั้งไว้ทำทีเป็นการปรับปรุงพื้นที่ขณะที่ชุดสืบสวนของกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งคู่มาชี้จุดที่เกิดเหตุและควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติมโดยนายเด่นชัยได้สารภาพว่าหลังจากฆ่าแล้วได้บวชเพื่อล้างผิดส่วนสาเหตุนั้นมาจากความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ภายในวัดอย่างหนักโดยเดิมนั้นนายเด่นชัยเป็นสามีของผู้จัดการผลประโยชน์ภายในวัดท่ามกลางข้อครหาถึงผลประโยชน์รวมทั้งพฤติการที่ไม่ชอบมาพากลของพระชั้นผู้ใหญ่รูปหนึ่งโดยเบื้องต้นนั้นพบว่าสามเณรรูปนี้ได้ไปรู้เห็นพฤติการบางอย่างจึงถูกฆ่าปิดปากโดยผู้ต้องหาได้ก่อเหตุภายในอาคารเก็บกันเทศภายในวัดและนำศพมาฝังก่อนทำทีปรับปรุงพื้นที่ด้วยการเทพื้นคอนกรีตเสียใหม่แล้ววางพระพุทธรูปไว้ไม่ให้มีใครสงสัย โดยจากการตรวจสอบพบว่าเมื่อ 6-7 ปีที่ผ่านมานางปิยฉัตรและอดีตพระเด่นชัยเป็นผู้เข้ามาดูแลผลประโยชน์ของวัดแบบเบ็ดเสร็จซึ่งมีทั้งรายได้จากการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ของวัดมูลค่าหลายร้อยล้านบาทเงินสดที่ไหลเข้าวัดทุกวันวันละไม่น้อยกว่า 15,000 บาททั้งจากการเก็บค่าแผงค้ารายวันค่าจอดรถรายวันและอื่นๆอีกหลายรายการที่มีรายงานว่าไม่ปรากฏอยู่ในสถานะทางบัญชีของวัดนอกจากนี้จากการตรวจสอบบัญชีและเส้นทางการเงินรวมทั้งทรัพย์สินของนางปิยฉัตรและอดีตพระเด่นชัยเบื้องต้นพบเงินสดในบัญชีกว่า2 ล้านบาทและทรัพย์สินอื่นๆเช่นทองคำรูปพรรณหลายสิบบาทรถยนต์ 3-4 คันบ้าน 2-3 หลังทั้งในเมืองนครศรีธรรมราชและกรุงเทพมหานครรวมมูลค่ากว่า30 ล้านบาทซึ่งเชื่อว่าเป็นทรัพย์สินที่กอบโกยมาจากวัดวังตะวันตกเพราะทั้งคู่ไม่ได้ประกอบอาชีพใดๆเป็นหลักแหล่งแต่กลับมีเงินสดและทรัพย์สินมากมายทำไมอดีตพระเด่นชัยและนางปิยฉัตรถึงได้เข้ามามีอิทธิพลภายในวัดวังตะวันตกมากมายถึงขนาดนี้ ต้องบอกว่าเส้นทางสายรวยของเจ๊บิวหรือนางปิยฉัตรไม่ธรรมดาจริงๆก่อนหน้านี้นางปิยฉัตรมีสามีชื่อว่าจาติกตำรวจสืบสวนสภ.เมืองอดีตสามีถูกจับกุมในคดีล่อลวงนักศึกษาสาววิทยาลัยแห่งหนึ่งไปวางยาสลบก่อนรุมโทรมจึงถูกให้ออกจากราชการและถูกศาลพิพากษาจำคุกกว่า 20 ปีจนต้องหนีประกันชั้นศาลอุทธรณ์ซึ่งคดีนี้ทำให้นางปิยฉัตรที่มีลูกวัย 4-5 ขวบได้รับความเดือดร้อนและมาขอตั้งแผงขายน้ำผลไม้ปั่นบริเวณทางเข้าด้านหลังวัดวังตะวันตกห่างจากกุฏิเจ้าอาวาสเพียง 50 เมตรและได้รับความเมตตาช่วยเหลือจากพระเทพสิริโสพลซึ่งดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชมาตลอดทำให้นางปิยฉัตรเข้าเข้าออกออกภายในวัดจนสนิทกับพระภิกษุสงฆ์และสามเณรทุกรูปด้วยความทะเยอทะยานนางปิยฉัตรจึงวางแผนเพื่อให้ตัวเองมีอำนาจและผลประโยชน์ในวัดโดยนำเพื่อนผู้หญิงและสาวประเภทสองเข้ามาในกุฏิพระเทพสิริโสพลตอนกลางคืนและรุมเข้าทำมิดีมิร้ายท่านเจ้าคุณพร้อมถ่ายคลิปเอาไว้ใช้ข่มขู่กดดันแบล็กเมลพระเทพสิริโสพลมาตลอดทำให้ท่านเจ้าคุณไม่กล้าขัดขืนนางปิยฉัตรจึงสามารถกุมอำนาจภายในวัดได้ทั้งหมดโดยออกหนังสือสั่งปลดไวยาวัจกรและคณะกรรมการวัดออกทุกคนก่อนแต่งตั้งนายเด่นชัยหรืออดีตพระเด่นชัยสามีตัวเองเป็นไวยาวัจกรทำการหาผลประโยชน์ภายในวัดทุกรูปแบบจนกลุ่มของนางปิยฉัตรกลายมาเป็นมาเฟียมีอิทธิพลครอบงำวัดโดยที่ไม่มีพระภิกษุสามเณรหรือฆราวาสกล้าขัดขวางนอกจากนี้กลุ่มของนางปิยฉัตรได้กักขังพระเทพสิริโสพลอยู่เฉพาะแต่ในกุฏิมานานกว่า2 ปีโดยที่ไม่มีใครสามารถจะเข้าไปพบปะท่านเจ้าอาวาสได้อำนาจภายในวัดทั้งหมดจึงตกเป็นของนางปิยฉัตรและอดีตพระเด่นชัยทั้งยังมีข้อมูลที่น่าตกใจจากการเปิดเผยของอดีตพระภิกษุที่เคยจำวัดวังตะวันตกว่าสองสามีภรรยาคู่นี้ต้องการขึ้นเป็นใหญ่มากกว่านี้และรวบอำนาจแบบมั่นคงถาวรโดยให้สามีคือนายเด่นชัยบวชเป็นพระภิกษุให้ครบ5 พรรษาเพื่อที่จะได้ขึ้นดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสและเมื่อถึงเวลานั้นพระเทพสิริโสพลอาจถูกฆ่าก็เป็นได้เพื่อที่จะทำให้ตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลงและถ้าหากใครล่วงรู้แผนการร้ายนี้อาจต้องถูกกำจัดให้พ้นเส้นทางรวยเพราะวัดนี้เต็มไปด้วยผลประโยชน์มหาศาลที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทวันที่ 8 มิถุนายน 2560 พระครูสุนทรจิตตารักษ์เจ้าอาวาสวัดวังไทรเล่าเกี่ยวกับสามเณรปลื้มว่าเมื่อ2 ปีก่อนเณรได้มาบวชเรียนที่วัดอาศัยอยู่ชั้นล่างของกุฏิเจ้าอาวาสโดยสามเณรปลื้มมีนิสัยดีเป็นที่รักของพระและชาวบ้านและประกอบกิจของสงฆ์เป็นอย่างดีก่อนจะสึกเพื่อไปเรียนรำมโนราและกลับมาบวชเรียนเป็นสามเณรอีกครั้งพระครูสุนทรเผยเบาะแสสำคัญว่านางสาวปิยฉัตรได้โทรมาหาบอกว่าสามเณรปลื้มได้ขโมยเงินไป 50,000 บาทพร้อมด้วยโทรศัพท์ iPhone และสร้อยคอทองคำก่อนจะให้คุยกับสามเณรปลื้มแต่ทางเณรยืนยันเด็ดขาดว่าไม่ได้ขโมยของตามที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใด โดยสามเณรปลื้มกล่าวว่าเณรยืนยันด้วยชีวิตว่าไม่ได้ขโมยเงินของโยมศรีกาบิวเณรยอมตายพ่อท่านช่วยกันซึ่งถือเป็นคำพูดสุดท้ายที่สามเณรปลื้มพูดกับอาตมาขณะเดียวกันได้มีการเปิดเผยรายได้ของวัดในช่วงที่นายเด่นชัยเป็นไวยาวัจกรซึ่งมีนางสาวปิยฉัตรดูแลเรื่องการเงินมีการเก็บค่าที่จอดรถคันละ30 บาทพื้นที่จุได้ 40-50 คันโดยมีรถหมุนเวียนเข้าออกตลอดทั้งวันค่าเช่าจากแผงเช่าพระรวมแล้วประมาณ 150,000 บาทต่อเดือนค่าแรกเข้าที่คิดแผงใหญ่ 60,000 บาทแผงเล็ก 30,000 บาทการขายรังนกนางแอ่นบนชั้นลอยใต้หลังคากุฏิเดือนละ 350,000 บาทค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์รอบๆวัด 84 คูหารวมต่อเดือน 66,500 บาทซึ่งยังมีค่าแป๊ะเจี๊ยรายปีที่ผู้เช่าบริจาคให้วัดอีกรายละ 50,000 ถึง 100,000 บาทซึ่งทุกอย่างไม่มีการออกใบเสร็จแต่อย่างใด